กดแล้ว
เอาใหม่ เอาใหม่ วันนี้นานาจะมาอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ วันนี้เรื่องสีนะคะ นานา อันนี้สีอะไรคะ
อันนี้สี
สีอะไร
สีเขียว
ฮะ
เขียว
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ตัว
กบร้องยังไง
ตัวจี้
กบร้องยังไง
โอ๊ะ
อบอบ นี่สีอะไรคะ
อันนี้สี
ไม่ต้อง ไม่ต้องดู เดี๋ยวค่อยดูทีเดียว อ่ะ อันนี้สีอะไรเร็ว
อันนี้สี
อึ้งเลย พอเจอกล้องแล้วอึ้งเลย อะไร สีอะไรเร็วลูก ฮะ พูดดังๆ
สีแดง
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้นก
นกร้องไง
ติ๊กติ๊ก
นี่ตัวอะไร เอ้ย พูดผิด พูดผิด อันนี้สีอะไรคะ สีอะไรลูก
ไม่รู้
นานาไม่รู้ อันนี้สีอะไร นานารู้ บลูอ่ะ สีอะไร เร็วๆ
สีฟ้า
ตัวอะไร Elephant
เอ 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 ตาปะปัน
ช้างแปนแปน สีอะไรคะ
สีเหลือง
ตัวอะไร Duck
ได้เป็ด
เป็ดร้องไง
ตาตา
สีอะไร
ดำ
ตัวอะไร
วัว
วัวร้องไง ร้องดัง
มอ มอ
นี่สีอะไร
นี่สีชมพู
โอ้ เก่งมาก อันนี้อะไร
อันนี้สีแดง
โอ้ เยี่ยมมาก อันนี้อะไร
ว่า
บ้านของใคร
นานา
บ้านของนานา อันนี้อะไรรู้ไหม
เรือ
ฮะ
เรือ
โอ้ รู้จักเรือด้วย อันนี้รูปอะไร
เรือ
ดาวสี
สีแดง
ดาวสีแดง อันนี้รู้จักไหม อันนี้รู้จักไหมลูก รูปอะไรคะ
เรือ
ไม่ใช่ค่ะ นานารู้จักอันนี้ไหม
เรือ
อันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยม เอ๊ะ อันนี้อะไรนะ
ใจ
ฮะ
ใจ
หัวใจสี
สีชมพู
จบแล้วค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายปะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้าด้วย
สวัสดีจ้า
ปรากฏปิด ชึบ